สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Dragon Adventure กันบ้างซึ่งในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเกม Dragon Adventure นะเขาก็ได้มีการอัปเดตเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมีการอัปเดตเป็น Story Mode เข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการอัปเดตมังกรสายพันธุ์ใหม่เข้ามาด้วยซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการนะในการทำภารกิจตัวนี้แล้วก็มังกรสายพันธุ์ใหม่ที่ได้อัปเดตเข้ามาพร้อมกันดีกว่านะครับเพื่อนๆว่าจะน่าสนใจแค่ไหนและภารกิจเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาดูไปพร้อมกันแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนะครับและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเรานะไปดูรายละเอียดในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆเมื่อในวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเกม Dragon Adventure เขาได้มีการอัปเดตเนี่ยเพื่อนๆซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมี Story Mode เข้ามาใหม่พร้อมกับอัปเดตมังกรสายพันธุ์ใหม่เข้ามา1สายพันธุ์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าอัปเดต log กันดีกว่าว่ามีการอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับซึ่งในการอัปเดตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีชื่อการอัปเดตว่า Lore Stone นะครับแล้วก็ New Fantasy World Dragon นะครับเพื่อนๆก็คือมีการอัปเดตภารกิจของ Lore Stone เข้ามาแล้วก็มีมังกรสายพันธุ์ใหม่นะครับที่อัปเดตเข้ามาใน Fantasy World นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งใน Lore Stone เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น Storytelling หรือว่านิทานการบอกเล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยมี Lore Stone นะอัปเดตเข้ามาใหม่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะค้นหาแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ Dragonpedia ได้นะฮะแล้วก็ยังมี quest ใหม่ที่เราเนี่ยสามารถไปรับได้ที่เจ้า Lodger ด้วยและต่อมาก็คือ Bisonture นะครับได้อัปเดตเข้ามาใน Fantasy World เรียบร้อยแล้วนะและในส่วนที่ 3 ก็คือ Solstice Event เนี่ยได้รับการ cooldown แล้วซึ่งจะอัปเดตเข้ามานะครับในวันที่ 15 เดือนสิงหาคมนั่นเองและสุดท้ายนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในเกมเล็กน้อยนะครับมีการปรับแสงสว่างขึ้นเล็กน้อยนะแล้วก็ทำให้พื้นผิวในบ้านของเราเนี่ยดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดในการอัปเดตนะเพื่อนๆเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งมังกรสายพันธุ์ใหม่นะครับเพื่อนๆก็มีชื่อว่าไบซันเจอร์นะหรือว่าจะเรียกว่าบิซันเจอร์ก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะออกเสียงเป็นไบซันเจอร์มากกว่าเพราะว่าไบซันก็คือกระทิงใช่ไหมเพราะว่าเจ้ามังกรสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับกระทิงอยู่พอสมควรเลยครับเพื่อนๆซึ่งผมคิดว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาอาจจะได้รับไอเดียในการออกแบบมันมาจากวัวกระทิงบินจากการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องอวตารหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าลักษณะมันก็ค่อนข้างคล้ายอยู่พอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเจ้ามังกรสายพันธุ์ใหม่ตัวนี้เนี่ยเป็นมังกรที่มีขนาดตัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับเพื่อนๆตัวของมันเนี่ยดูต้วมเตี้ยมอ้วนท้วมมากๆเลยโดยเจ้ามังกรสายพันธุ์นี้เนี่ยจะเป็นมังกรที่มีจุดเด่นนะทางด้านค่า HP ที่ค่อนข้างอึดนะเพื่อนๆแล้วก็มีค่าพลังโจมตีที่ค่อนข้างมหาศาลเลยทีเดียวซึ่งเจ้าไบซันเจอร์เนี่ยมีค่า HP อยู่ที่ 51,760 นะครับมีพลังโจมตีอยู่ที่ 1,730 กันเลยทีเดียวแล้วก็มี speed เนี่ยที่ค่อนข้างเชื่องช้านะมี speed ในการเดินอยู่ที่ 28 เท่านั้นในการบินเนี่ยอยู่ที่ 34 นะครับเพื่อนๆจะเป็นมังกรที่สามารถ breed หรือว่าผสมพันธุ์ได้นะครับมีระยะเวลาในการผสมพันธุ์ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 36 นาทีนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าไม่นานนะซึ่งเจ้า Bisonture เนี่ยเราสามารถได้รับได้จากการฟักไข่ Fantasy Egg นะครับเพื่อนๆซึ่งไข่ Fantasy Egg เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องไปหาใน Fantasy World นั่นเองใครที่ยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็สามารถไปปลดล็อกกันได้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า World Fantasy คือ World ไหนนะก็คือ World ท้ายๆตรงนี้นี่นะครับเพื่อนๆ World สีชมพูตรงนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้า Bisonture เนี่ยมีโอกาสในการได้รับนะเพียงแค่ 10% เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นมังกรที่ออกค่อนข้างยากอยู่พอสมควรนะซึ่งในไข่ Fantasy Egg เนี่ย rare ที่สุดก็คือ Mother Dragon มีโอกาส 2% รองลงมาก็คือเจ้า Bisonture นะครับ 10% นะครับเพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้รับเจ้ามังกรวัวกระทิงอ้วนๆตัวแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปฟักไข่กันได้นะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นของมังกรสายพันธุ์ใหม่นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันได้ต่อมานะเรามาดูกันที่ในส่วนของ Lore Stone นะครับหรือว่าโหมด Story กันบ้างดีกว่าซึ่งเขาบอกว่ามีการอัปเดต Story เข้ามาใช่ไหมเป็นในรูปแบบของ Lore Stone หรือว่าศิลาจารึกนะครับเพื่อนๆซึ่งภารกิจของ Lore Stone เนี่ยจะอยู่ในหมวดเมนูตรงนี้ฮะแล้วก็สามารถกดเข้าไปที่ mission ตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆแล้วก็กดที่ Quest ตรงนี้ก็จะเจอกับภารกิจ Ancient Lore Stone ตรงนี้เลยเราสามารถปัก pin ได้นะครับเพื่อนๆให้มันภารกิจเนี่ยมาอยู่ทางด้านซ้ายบนตรงนี้โดยตัวภารกิจนะครับเขาจะแบ่งเป็นหลาย chapter นะโดย chapter แรกเนี่ยมี1ภารกิจผมหา mission ไม่เจอแล้วอ๋อตรงนี้แล้วก็ quest นะครับกดวิวโดยภารกิจแรกเนี่ยเขาให้เรานะครับไปคุยกับโรเจอร์ใน World Origin นะครับ ซึ่งเจ้าโรเจอร์เนี่ยก็จะอยู่ตรงโซนตรงนี้อันนี้คือจุดเกิดใช่ไหมโรเจอร์เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับประตูของ Under City ครับเพื่อนๆจะอยู่ตรงนี้เลยก็ให้เราเนี่ยมาคุยกับเจ้าโรเจอร์นะโดยการกด Talk แล้วก็กด Lore Stone ตรงนี้ปุ๊บ View Progress ครับเพื่อนๆภารกิจแรกก็จะเสร็จไปนะครับแล้วก็เข้าสู่ chapter ที่ 2 ที่มีชื่อว่า Ancient Foundation นะซึ่ง chapter ที่ 2 อันนี้เนี่ยเขาให้เราเนี่ยไปตามหา Lore Stone นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับเพื่อนๆมันก็จะนำทางเราไปที่ Lore Stone อันแรกเลยนะครับซึ่ง Lore Stone อันแรกเนี่ยจะอยู่ตรงที่ E7 ตรงนี้ฮะก็สามารถบินตามลูกศรมาได้เลยนะครับเพื่อนๆหรือว่ากดดูตรง map ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ E7 ก็จะอยู่โซนประมาณตรงนี้เลยนะครับซึ่ง อันแรกเนี่ยจะอยู่ในถ้ำนะครับนี่นะฮะสำหรับใครที่แบบถ้ำปิดอยู่เนี่ยก็เอามังกรพ่นไฟแล้วก็เข้าไปได้เลยก็จะเจอกับศิลาอันแรกนะครับเป็น Lore Stone นั่นเองที่มีชื่อว่า Before Our Time นะครับเป็น Lore Stone อันแรกที่เราต้องมาก่อนนั่นเองส่วนอันที่2นะครับอันที่2เนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะกดจาก mission ตรงนี้ได้แล้วนะครับมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งอันที่2เนี่ยจะอยู่ตรง C2 ตรงนี้ครับเพื่อนๆก็ให้เรานะครับบินไปได้เลยจะอยู่ทางโซนด้านบนนิดนึงนี่นะฮะอันที่2เนี่ยก็จะอยู่ในถ้ำตรงนี้ครับเพื่อนๆตรงโซนด้านบนตรงนี้เลยนะฮะก็บินตาม map มาได้เลยนะครับนี่เข้าไปปุ๊บก็จะเจอกับอันที่2นะครับโดย Lore Stone อันที่2เนี่ยจะมีชื่อว่า Kalas of Life and All Existence นะครับเป็น Lore Stone แห่งชีวิตนั่นเองส่วนอันที่3นะครับจะอยู่ตรง H2 ตรงนี้ครับเพื่อนๆเป็นโซนหิมะนะครับก็บินไปได้เลยนะมันจะอยู่ใกล้ๆกับโซนตรงนี้เลยฮะก็บินไปแป๊บเดียวถึงเลยนะฮะนี่ฮะเพื่อนๆจะอยู่ตรงนี้นะครับอันที่3นะ เดี๋ยวผมซูม map ให้ดูแล้วกันตรงนี้เลยครับก็บินเข้ามาแล้วก็กด interact ด้วยนะครับไม่งั้น quest มันจะไม่ขึ้นนะซึ่งอันที่3เนี่ยจะมีชื่อว่า A Time of Great Unity นะครับเป็น Lore Stone แห่งกาลเวลานั่นเองและอันที่4นะครับอันที่4เนี่ยจะอยู่ตรง G8 ครับเพื่อนๆ G8 ก็จะอยู่ตรงประมาณตรงนี้นี่นะครับหลังจากที่เราบินมาตรง G8 แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเจอกับถ้ำที่อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆก็เปิดถ้ำเข้าไปนะแล้วเราก็ต้องบินเข้าถ้ำไปลึกอยู่พอสมควรเลยซึ่งตัวศิลาหรือว่า Lore Stone เนี่ยเขาจะอยู่ตรงโซนตรงนี้เลยครับเพื่อนๆก็กด Interact ได้เลยนะครับเป็นอันที่4ซึ่งอันที่4เนี่ยจะมีชื่อว่าUnity Come to the End นะครับหรือว่าศิลาแห่งจุดจบนั่นเองและอันสุดท้ายนะครับที่มีชื่อว่า A Lifeless Land ก็คือดินแดนอันว่างเปล่านะครับอันสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ตรงโซน C8 ตรงนี้ฮะ C8 ก็จะอยู่ขอบขอบ map นิดนึงนะฮะก็ใครขี้เกียจบินออกถ้ำก็สามารถกด respawn ได้เลยนะครับซึ่ง C8 เนี่ยหาค่อนข้างง่ายเลยนะพอเรามาที่จุด spawn ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยสังเกตตรงเสาสีขาวตรงนี้ครับเพื่อนๆบินไปได้เลยครับเป็นอันสุดท้ายนะครับที่มีชื่อว่า Lifeless Land หรือว่า Lore Stone แห่งความว่างเปล่านะครับก็มากด Interact ตรงนี้ได้เลยนะครับและหลังจากที่เราเนี่ยครับเจอ Lore Stone ครบทั้ง 5 อันแล้วเนี่ยก็ให้เรากลับไปคุยกับ Roger อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงจุดเกิดตรงนี้ได้เลย นี่นะครับก็ Roger ตัวเดิมเลยครับเพื่อนๆที่เราไปรับภารกิจมานะฮะก็จะอยู่ตรงโซนตรงนี้ ก็คุยกับโรเจอร์อีกครั้งหนึ่งกด Lore Stone View Progress ได้เลยนะครับแล้วก็จะเสร็จสิ้น chapter ที่ 2 ที่มีชื่อว่า Ancient Foundation นะครับแล้วก็จะเข้าสู่ chapter ที่ 3 ซึ่ง chapter ที่ 3 ตัวนี้เนี่ยเขายังไม่ได้มีการปล่อยออกมานะครับก็จะปล่อยออกมาใน week หน้านะครับเพื่อนๆรออัปเดตอีกทีหนึ่งซึ่งบางคนถามว่ากิจกรรม Lore Stone ตรงนี้ไม่สิมันไม่ใช่กิจกรรมนะครับมันเป็น mission Lore Stone ตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงใช่ไหมซึ่งผมต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องการที่แบบเหมือนจะสร้าง story หรือว่าสร้างแบบว่าเนื้อเรื่องขึ้นมานะครับซึ่งถ้าใครแบบมีเวลาว่างๆเนี่ยก็ลองไปแปลกันได้นะครับเราสามารถกดที่เมนูแล้วก็Dragonpedia ตรงนี้นะครับแล้วก็ Lore Stone เข้ามาอ่านตรงนี้กันได้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นเหมือนกับเนื้อเรื่องของ world ต่างๆนะผมคิดว่าเพราะตอนนี้เนี่ยที่เราทำมาทั้งหมด5อันเนี่ยมันจะเป็นของ World Origin ซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมีการอัปเดตมาใน World ต่างๆด้วยนะครับเพื่อนๆซึ่งในแต่ละศิลาเนี่ยเขาก็จะเขียนเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องนะครับเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาอะไรประมาณนี้นะใครมีเวลาว่างเนี่ยก็ลองแปลกันดูได้นะครับเพื่อนๆมันก็น่าจะสนุกขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาพยายามใส่เข้ามาในเกมให้เราได้สามารถที่จะศึกษาแล้วก็ร่วมสนุกกันได้นั่นเองนะครับซึ่งของรางวัลใน mission ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เป็นตัว title นะครับที่มีชื่อว่า Time Keeper แล้วก็เหรียญอีกจำนวนหนึ่งซึ่งในอนาคตที่จะมีการอัปเดต mission ต่างๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะมีการเพิ่มของรางวัลต่างๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็รอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งและถ้าหากว่าทางเกมมีการอัปเดตตัวนี้เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดหรือว่าวิธีการทำให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันเเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เอาไว้ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับในคลิปนี้ประมาณนี้มารีวิวมังกรสายพันธุ์ใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันพร้อมกับวิธีการนะในการทำภารกิจของ Lore Stone หรือว่าศิลาจารึกที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ในวันเสาร์นี้นะครับที่กำลังจะถึงเนี่ยจะมีกิจกรรม Solstice Event ประจำปี 2025 อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับยังไงรอติดตามชมกันอีกทีนึงอ้อและก็ลืมบอกไปนะครับเราเนี่ยสามารถที่จะหา Water Orb นะครับมารดน้ำให้กับเจ้าต้นทานตะวันตรงนี้ได้ด้วยนะซึ่ง Water Orb เนี่ยมันจะเกิดในทุกที่เลยนะครับเพื่อนๆที่มีน้ำเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยที่เป็นน้ำไหลมาจากบ้านเนี่ยมันก็มี Water Orb เห็นไหมก็สามารถกด Pick Up แบบนี้นะครับแล้วก็เอา Water Orb หรือว่าลูกแก้วน้ำเนี่ยมา heal ตรงนี้ได้ครับเพื่อนๆอ่ะก็สามารถเก็บได้เรื่อยๆเลยนะซึ่งเวลาที่เราเนี่ยเอาน้ำหรือว่า Water Orb มาให้กับเจ้าต้นทานตะวันเนี่ยต้นทานตะวันมันก็จะค่อยๆเบ่งบานนะครับซึ่งในขณะที่ทานตะวันเบ่งบานจนถึงขีดสุดเลยเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองมาฟาร์มกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ